สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิเฮ็ดหมูหวานนะจ้า สูตรโบราณจ้า ใส่ซอสน้ำมันหอยหมักไปทอดนะจ้า ซอสฝาเขียวจ้า ผงขมิ้นจ้า พริกไทย นี่ต้มผักเด้อพี่น้องสิกินกับหมูหวานจ้าหมูหวานมาจ้าบัดนี้พี่น้องมาทอดกันจ้า เปิดไฟแห้งเลยนะจ้าน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่หมูลงไปเลยจ้าหมูที่หมักไว้จ้า นี่เขาทอดหมูได้แล้วเด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้าให้มันเหลืองเป็นตาแซ่บมันสิจ้า เหลืองเหลืองกรอบกรอบจ้ากันต่อจ้าบัดนี้ ใส่กระชอน ใส่เด็ดน้ำมันนี่เขาผัดไอ้กระเทียมกับหอมแดงหอมแล้วก็ใส่เหยาะน้ำลงไปจักหน่อยจ้า พริกไทย พอเฮ็ดหมูหวานนะต้องใส่น้ำตาลลงไปน้ำพี่น้อง ซอสฝาเขียวจ้ะกับน้ำปลา ซอสน้ำมันหอย จ้า คลุกเคล้าจ้ะปิดไฟคลุกเคล้าเลยพี่น้องเลยจ้าแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกดแชร์ฝากกดซับด้วยจ้า